เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2567 ณ หอประชุม 1 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาในชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งจัดโดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีนักศึกษาในชั้นปีที่ 1 เข้าร่วมการอบรมจำนวน 1,500 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม นักศึกษาจะเกิดเจตคติในเชิงบวกต่อการเรียนภาษาอังกฤษ และเกิดการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสาร โดยมีทีมคณาจารย์ของสาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ในสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นในทุกวันเสาร์ เป็นระยะเวลา 3 วันวันละ 1 รุ่น คือในวันที่ 15 22 และ 29 มิถุนายน 2567 โดยรุ่นที่ 1 อบรมในวันที่ 15 มิถุนายน 2567 เป็นการจัดอบรมให้แก่นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รุ่นที่ 2 จัดอบรมในวันที่ 22 มิถุนายน 2567 เป็นการอบรมให้กับนักศึกษาในสังกัดคณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ และคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ส่วนในรุ่นที่ 3 นั้นจัดอบรมในวันที่ 29 มิถุนายน 2567 เป็นการจัดอบรมให้แก่นักศึกษาในสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์